บัว สโรชา เผยไม่กล้าตีลูก กลัวลูกไม่รักปลื้ม สามีเปย์หนักตบรางวัลค่าเมียที่ดีคุณแม่สายหวาน บัว สโรชา ควงสามีนักธุรกิจตั้ม พิพัฒน์พร้อมลูกชายฝาแฝด น้องวายุ น้องวาตา เล่าถึงความแสบของทั้งคู่ที่ทำเอาคุณแม่ปวดหัว พร้อมเผยถึงอดีตที่แท้งสองครั้งจนกลายเป็นโรคซึมเศร้า เคยคุยกับพี่ตั้ม เขาก็บ่นเหมือนกันช่วงนึง เวลาลูกซนบัวไม่กล้าดุ จะตี ไม่กล้าตีกลัวเขาเจ็บ กลัวเขาไม่รักรู้สึกอย่างนั้น จนวันหนึ่งได้มาคุยกับพี่ตั้ม เขาบอกว่าการที่เธอเป็นแบบนี้เธอกำลังทำร้ายลูกอยู่นะ เราก็ฟังว่าจะเป็นแม่ที่เข้มงวดขึ้น จนได้ไปเจอคนคนหนึ่งบอกว่าถ้ามีลูกสักแต่ว่าจะมีไม่เลี้ยงให้เขามีคุณภาพก็ไม่ต้องมีจะมีไปทำไม รู้สึกเหมือนตบหน้าแรงๆมาครั้งหนึ่งข่าวสดบันเทิงบัวสโรชาคุยแซบโชว์